สวัสดีค่ะ อิสานบ้านยายจีนพี่น้อง ตาพ่องไปหน้าได้เห็ดมาอีกแม่พี่น้อง ดอกงามอยู่ เราไปอั่นเราเห็นหมู่บ้านเพิ่นเก็บ มื้อวานนี่เราเห็นอยู่ในเฟซมื้อวานนี่ เราก็เลยไปหาเลาะเบิงของเก่าเรา เราก็เลยไปได้สองหมู่หมู่หมู่สามน่ะมันเฒ่า แต่ว่าบ่หมู่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่าดอกพอดีพอดีนี่ล่ะ จักว่าออกแต่หึง หมู่หนึ่งเฒ่าเอาบ่ได้แล้วว่า ดอกงามอยู่พี่น้อง พู้นน่ะ ได้เก็บเต็มตามือนี่ เนี่ยหมู่นี่งามอยู่นี่ เราได้สามหมู่พี่น้องเอ้ย พอตุ่มตุ่มนี่สวยสวยพุ่นน่ะ เอา ดอกงามอยู่ เหลาขาเห็ดพี่น้องยายกินสิเหลาขาเห็ด เราได้บ่เต็มตาปานใดดอกมื้อนี้ ยายกินบ่ได้ไปนำเลา เราไปคนเดียว เห็นเลาหากะตาง่วงง่วงอยู่ ยังบ่ได้ไปนำเลา พาลัดใส่บาตรยามมื้อเช้าก็เลยบ่ไป ไปก็เคิกใส่บาตรปู่ ก็เลยบ่ไปนำเลา เลาไปสวยๆ ไป ดอนเลาเคยไปนั่นล่ะพี่น้อง คันแม่นมื้อวานสิพอจูมปิดิปุรุ เลาบ่ได้ไปส่องมื้อวานเลายาก เหลาขาเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดโคนนี่หมู่นี่เฒ่าเติบแล้ว ลวกไว้ถ้าป่นถ้าแจ่วไปซั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดไว้ท่าลูกก่อนมื้อนี้ สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ยังมีดอกหนุ่มอยู่ เราได้หมู่หนึ่งดอกหนุ่มเนี่ย เราได้สามหมู่พุ่น หมู่หนึ่งเฒ่าเอาบ่ได้ หมู่หนึ่งเฒ่าเอาได้บานเอาได้ โอ้เงานี่สวงลวงอยู่พุ่น <laughs> ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ยอ้วนอ้วนขาเงาๆซะละพุ่นน่ะพุ่นน่ะ คืบหนึ่ง คืบหนึ่งพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ไปเก็บน้ำเหล้า เล่ากับบ่โทรเอิ้นเลยมื้อนี้เล่าก็สิว่ามันบ่หลายติ พุ่นน่ะเอ้ยงามอยู่ เอ้ยพุ่นน่ะคู่นี่ ออกอยู่ของเก่าว่าซั่นแล้วว่าขายาวๆไป ของเก่าก็ออกเสยเทิงเฒ่า ช่วยช่วยช่วยปีนี้เป็นหยังคือออกดีแต่ว่าเห็ดปวกฝนดีเนาะพี่น้องเนาะ ฝนดีเห็ดก็เลยออก บ่ได้ไปหาเลาะน้ำเหล้า ยายกินข้าไป ใส่บาตรแล้วยายกินก็ออกไปหาเสียหญ้าดอกกระเจียวแล้วมันแดดแห้งยามกลางเว้นมันเฮ็ดเวียกบ่ได้ก็เลยอยากไปเฮ็ดยามมื้อเช้า ก็เลยบ่ได้ไปเลาะเราไปส่องเบิ่งเขาหน้าเราก็เลยแวะ โคกเก่าเล่าล่ะพี่น้องเอ้ย อย่าลืมติดตามคลิปยายกินตาพ้องเด้ออยู่ช่องอิสานบ้านยายจีน อยู่ช่องแต่งไทยผ้ามวลเด้อค่ะเด้ออย่าลืมติดตามเด้อค่ะ เราได้บ่เต็มตาปานใดดอกมื้อนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายจีนเด้อค่ะเด้ออยู่อิสานบ้านยายจีนสวัสดีค่ะ คุณน่ะสวยสวยพี่น้องเอ้ย